เมืองชายแดน
แคว้นขุนเขา
ตำนานเมืองเก่า
น้ำตกหลักตะการตา
น้ำตกหลักตระการตา สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิชาวงศ์นุ่น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิษฐาคณะในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิฐานาวิเศษ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณตั้งอยู่ที่หมู่ 15 ตำบลบ้านดง อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3
มีนักเรียนทั้งหมด 153 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน
ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
คำขวัญประจำโรงเรียนกระทำดี
กระทำดีมีวินัยใฝ่สัจจะมานะเพียรชอบเรียนรู้มุ่งสู่ประชาธิปไตยใส่ใจสิ่งแวดล้อมพร้อมช่วยเหลือตนเองและสังคม
มีวินัยใฝ่สัจจะ มานะเพียรชอบเรียนรู้ มุ่งสู่ประชาธิปไตยใส่ใจสิ่งแวดล้อมพร้อมช่วยเหลือตนเองและสังคม
คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณ 1. ระเบียบวินัย
2. ความรับผิดชอบ 3. ความซื่อสัตย์สุจริต
4. จิตสาธารณะ 5. ความพอเพียง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสุกัญญาคอนสารผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณ
โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณได้ผ่านการประเมินการยกระดับคุณภาพ ระดับ 1 ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ด้านที่ 1 ระเบียบวินัย ผู้บริหารและคณะครูปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมให้แก่นักเรียน ปฏิบัติหน้าที่ด้านความเป็นครูที่ดี โดยการแต่งกายสุภาพ มีความตรงต่อเวลา มีความทุ่มเทในการเรียนการสอน มีคำพูดกิริยามารยาทที่สุภาพ ซึ่งได้รับความเชื่อมั่น ความรัก ความศรัทธาจากชุมชน โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning คือ 1. กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เป็นกิจกรรมที่ฝึกวินัย ความอดทน ความเสียสละ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น 2. กิจกรรมหน้าเสาธง เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นผู้มีความรับผิดชอบ มีวินัย ปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และส่งเสริมให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกด้านการเป็นผู้นำ มีความกล้าในสิ่งที่ถูกต้องและควรทำ และฝึกภาวะความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีให้กับนักเรียน ผ่านกิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ ในตอนเช้าหน้าเสาธง ด้านที่ 2 ความรับผิดชอบ โรงเรียนได้ปลูกฝังความรับผิดชอบ ผ่านกระบวนการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีลักษณะที่มีความกล้า ยอมรับผลการกระทำของตนเอง และส่งเสริมสนับสนุนผ่านกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. โครงงานคุณธรรมห้องเรียน 2. กิจกรรมชุมนุม 3. กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งทุกกิจกรรมส่งผลให้นักเรียนเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ของตนเอง และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านที่ 3 ความซื่อสัตย์สุจริต โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์สุจริต จึงได้ปลูกฝังบ่มเพาะให้กับนักเรียนตั้งแต่เด็ก เพื่อเตรียมตัวและเตรียมความพร้อมที่จะเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและสังคม จึงได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมนักเรียน เช่น กิจกรรมโรงเรียนรักษาศีลห้า ค่ายคุณธรรม และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมส่งเสริมความซื่อสัตย์สุจริต และเป็นการบูรณาการด้านองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการประพฤติตนให้เป็นคนดี ด้านที่ 4 จิตสาธารณะ โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณได้ดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุน ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ เช่น กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ปลูกฝังจิตสำนึกให้กับนักเรียน รู้จักเสียสละ มีความร่วมมือร่วมใจในการทำงาน ผ่านกิจกรรมพี่สอนน้อง เป็นต้น ด้านที่ 5 ความพอเพียง โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานพระราชดำริ แนวทางในการดำเนินชีวิต ให้กับพสกนิกรชาวไทย ได้ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งทางโรงเรียนได้น้อมนำพระราชดำริ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติเรียนรู้ด้วยตนเอง และนำผลที่ได้ไปขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชน
เด็กจิ๋วทำแจ๋วกล่องนมแปลงร่าง
เด็กจิ๋วทำแจ๋วกล่องนมแปลงร่าง
เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนบ้านเนินสุวรรณดื่มนมโรงเรียนทุกวัน ทำให้มีขยะจากกล่องนมเป็นจำนวนมาก ดังนั้นพวกเราจึงคิดวิธีการนำกล่องนมกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์
พวกเราจึงคิดนวัตกรรมเด็กจิ๋วทำแจ๋วกล่องนมแปลงร่าง
เด็กจิ๋วทำแจ๋วกล่องนมแปลงร่าง เพื่อที่เราจะได้นำกล่องนมมารีไซเคิลเป็นการกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์
นอกจากนี้พวกเรายังสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้อีกด้วย
กลุ่มเป้าหมายของเราคือ นักเรียนโรงเรียนบ้านเนินสุวรรณในทุกระดับชั้น
หลักธรรมที่นำมาใช้คือ อิทธิบาทสี่ ฉันทะ ความพอใจ เช่น นำวัสดุที่เหลือใช้มาประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์
วิริยะ ความเพียร ความตั้งใจทำผลงาน จิตตะ ความเอาใจใส่ คือรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้รับมอบหมาย
วิมังสา คือการสืบค้นข้อมูลให้ละเอียด เช่น ศึกษาวิธีการทำและประโยชน์ที่ได้รับ
โดยพวกเรานำวัสดุที่มีอยู่ มาทำให้มีคุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด
โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณจัดการศึกษา บนพื้นฐานในการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม ตามพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงห่วงใยอยากให้โรงเรียนได้จัดการศึกษาที่เน้นให้คนดีสู่สังคม แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็ถือเป็นหน้าที่ ดังนั้นโรงเรียนจึงจัดว่าการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม จึงเป็นหน้าที่สำคัญที่โรงเรียนควรจะต้องส่งเสริมนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเป็นคนดี โดยตัวผู้อำนวยการเองก็จะต้องเป็นแบบอย่างให้แก่คณะครู และคุณครูก็เป็นแบบอย่างให้แก่คณะนักเรียน เพื่อที่นักเรียนจะได้มีคุณธรรม จริยธรรม สู่คนดีและสู่สังคมค่ะ
หลังจากที่โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณของเรานะคะ ได้นำกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมเข้ามาใช้ในโรงเรียนแล้วนะคะ ก็พบว่านักเรียนของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะ นักเรียนของเรามีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีวินัยในการเข้าแถว มีวินัยในการรับประทานอาหาร มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ มีน้ำใจ และคอยช่วยเหลือเพื่อน น้อง พี่นะคะ ตลอดจนครูอาจารย์นะคะ และที่สำคัญค่ะ นักเรียนของเรามีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิกาแสนสุข ชื่อเล่นชื่อโดนัทค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หลังจากได้ทำกิจกรรมตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนแล้วทำให้หนูตั้งใจเรียน มีสมาธิมากขึ้น มีระเบียบวินัยมากขึ้น ส่งงานตรงตามเวลา มีความรับผิดชอบมากขึ้น มีความกล้ามากขึ้น และที่สำคัญกิจกรรมนี้ยังปลูกฝังให้หนูเป็นคนที่มีจิตอาสา และมีจิตสาธารณะมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งหนูได้อาสาเป็นตัวแทนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนมากมาย เช่น กิจกรรม Happy Land กิจกรรม Happy Hour ออนไลน์ กิจกรรมดูดีมีเดีย กิจกรรม To be Number One Exercise ค่ะ